สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ เจ้าคันนี้นะครับโรโบคอป เสียน้อยหรือเปล่านะครับ นะครับคันนี้ ที่ออกจากอู่เรานะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าเกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะครับ อยู่ดีๆก็ตกใจกันหมดเลยนะครับ นี่ไง ครับ จอดอยู่ดีๆยางระเบิดครับผม นะครับ เป็นยางเก่านอกนะครับนี่ นะครับ น่าจะ เสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับผม นะครับ อยู่ดีๆก็ตูมนะครับ สำหรับเจ้าโรโบคอปนะครับ พากัน ตกใจหมดเลยนะครับอยู่ที่อู่ว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับ ตอนแรกนึกว่าแต่ ทินเนอร์มีแรงอัด ระเบิดหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ครับปรากฏว่าเจ้าโรโบคอปคันนี้ ยางแตกครับผมนะครับ นี่ก็ ขนาดอากาศเย็นๆนะครับฝนฝนตกอย่างเงี้ย ดูๆแล้วน่าน่าจะ หมดอายุการใช้งานของยางนะครับผมเพราะเป็นยางเก่านอกนะครับ นะครับ อาจจะดอกยังดูดีแต่ว่า ปีเก่านะครับ ก็เลย เสื่อมอายุก็เลยเกิดการระเบิดขึ้นมานะครับผมนะครับ นี่สำหรับเจ้าโรบคอปสุดหล่อนะครับ โอ้ลูกเล่นเยอะครับคันนี้ นะครับ เสียงเบรกว้าว เบรกซิ่งนี่มีสปอตไลท์ ด้านหน้าอีกสองดวงเอ้ยสปอตไลท์ หลังบังโคลนอีกสองดวงนะครับ คันนี้รู้สึกว่า เจ้าของ จะใส่ชุดแต่งไปเยอะนะครับ ตัวยกหัวก็ใส่ไปแล้วนะครับโอ้มีสติกเกอร์ พวกในหมัดอีกนะครับ พวกในหมัด รถไม่แรงแพงอะไร นี่ เจ้าสุดหล่อเจ้าสุดหล่อ ทีเด็ดเลยคันนี้นะครับ แค่ซิบัตไทยแลนด์ช่างปุ้ยสุพรรณ กระบี่มือหนึ่งพวกนายหมัดโอ้สงสัยคันนี้จะเป็น เอฟ ซี ในหมัดครับผม เสียงหมอเราเราเป็นเลย ดังจัดคันนี้นะครับ โอ้มีไฟวิ่งด้วยนะครับผม ก็รู้อยู่ <coughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ภายในก็เด็ดๆอยู่แล้วคันนี้ครับผม นี่ ภายใน วี ไอ พี ยังสวยเหมือนเดิม โอ้มีพัดลมด้วย สบายๆมีกล้องหลังนะครับกล้องหลัง แต่ก่อนจะเป็นฝาครอบล้อนะครับเจ้าของก็เปลี่ยนใส่แม็ก นะครับนี่ แล้วแต่ชอบเลยครับผม จัดท่อหอนให้ใหม่พร้อมนะครับ แฝดสอง ปองฝุ่นท้องช้าง นะครับ สีเอฟเฟกต์นะครับคันนี้นะครับ สีเอฟเฟกต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่ โอ้โห ยางแตก ดอกยังสวยๆเลย พี่น้องเอ้ย นี่ ดูครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นขอบสิบ ขอบ สิบเก้าจุดห้า หรือเปล่า นี่ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ สิบเก้าจุดห้า นะครับตัวนี้ ยางออกจะหน้ากว้างไปหน่อยนะครับ น่าจะเกาะถนนดีอยู่ เปื้อนไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูครับ เขาปูอะไรด้านบน นี่ เนี่ยเจ้าของปูพื้นนะครับ เห็นว่า เทนี่สบายๆเลยนะครับ ดินไหลลื่นเลยนะครับนี่ เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับผม สวัสดีครับ